สวัสดีค่ะ จุ๋มอิ๋มสนุกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่โลตัสสุขุมวิทห้าสิบนะคะโลตัสห้าห้าสิบน่ะ อยู่ติดกับ บี ที เอส อ่อนนุช
อืม
นี้มาซื้อกับข้าวโลตัสก็ กินข้าวที่นี่ซะเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ข้าวมันไก่ร้านโกเฮงข้าวมันไก่ จะบอกว่าโลตัสที่นี่ปรับปรุงอีกแล้ว
อืม
ในส่วนของอาหารร้านอาหารจะมีมากขึ้น ด้านนะลองสัตว์กล้องไปดูตรงนู้น
อืม
จะมีร้านอาหารใหม่ๆมาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็รองรับสำหรับสายแดกทั้งหลาย ข้าวมันไก่โกเฮง อันนี้เป็นไก่ต้มกับไก่ทอดรวมกันแล้วเป็นหกสิบห้าบาท
โหน้ำจิ้มเละๆเลยน้ำจิ้มเลอะๆเลยไป
ไก่เน้นๆตะกี้เดินไปเอาน้ำจิ้มมาราดเพราะว่าซื้อเสร็จแล้วลืมลืมน้ำจิ้ม
อ่ะ
ไก่เน้นๆเลยไม่ตกไม่ตี อืม อร่อยเหมือนเดิม อืม ต่อไปเป็น ไก่ทอด
ไก่ ทอด กรอบไก่กรอบไก่ทอดกรอบ
อืม
อืม
อร่อยเบรกปั๊บ
เดี๋ยวปึ๊บ
เบรกซดน้ำซุปหน่อย
อืม
โอ้ ข้าวมันไก่ผัวกินข้าวหมกไก่เพราะว่าผัวเป็นราชาข้าวหมกไก่เจอร้านข้าวหมกไก่ที่ไหนมันจะต้องกิน ที่เราเลือกมาเป็นไก่ในส่วนของมัสมั่นไก่ เนี่ยข้าวหมกก็จะมีหอมเจียวแบบเนี้ย จานนี้ เท่าไหร่วะ หกสิบห้าบาท
หกหกสิบบาท
ฮะ ใช่เหรอหกสิบห้าป่ะ
อืม อืม
อืม อร่อย ชื่อร้านราชาข้าวหมก
เออ
ต่อไป อ้าวทำไมอันนี้มาอยู่ตรงนี้
มันไม่เลื่อนจากนี้ไปไง
อืม มาโลตัสนะคะอย่าลืมนะ
อืม
ร้านข้าวแกงอ่ะตอนนี้เขาย้ายจากจุดเดิมมาไปอยู่จุดด้านในเป็นร้านข้าวแกงขายข้าวแกง เป็นข้าวหมูทอดเอเป็นหมูทอดกระเทียมยี่สิบบาทเอง ชิ้นเบลเลอร์เบอร์เตอร์ แล้วอร่อย คือไม่ว่าจะกินอะไรก็แล้วแต่ที่โลตัสอย่าลืมเอาหมูทอดมาเสริม เนี่ย ยี่สิบบาทน่ากินมากๆอืม กระเทียม กระเทียมรูดฟันเลย
อืม
ขณะนี้คุณกำลังรับชม ลูกรัก เอ ไอ เช็คอินความอร่อยที่โลตัสสุขุมวิทห้าสิบ จุ๋มค่ะ
เอกครับต้องเห็นหน้าด้วยดิอ่า
เออเอสะดวกแบบนี้มายืนยันตัวตึงที่โลตัสสุขุมวิทห้าสิบ
สะดวกแบบ